สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดี เอฟ ซี เมิดซุคนเด้อ สำหรับมื้อนี้สาวคำกะพาพี่น้องมาพี่ละเฮิรนอันสาวโนนเฮิรนน้องย่านเนาะพี่น้อง คืออันมื้อนี้กะสาวคำกะมาโซนสาวโนนเพิ่นตำข้าวปุ้นกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะ ก็เลยสิพากันตำข้าวปุ้นกินกับเด็กน้อยแน่เนาะพี่น้องเขาน้องย่าน และก็น้องเย็น และก็สาวละน้อย น้องเอเนาะพี่น้อง กะตอนนี้สาวโนนเพิ่นก็กำลังไปซื้อข้าวปุ้นมาเนาะพี่น้อง ว่าสิมาตำกินเนาะ กินคนเดียวอยู่เฮือนผัดบ่แซ่บก็เลยพามาส่วนให้เพิ่นตำอยู่พี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ ว่าเราสิเฮ็ดแบบใดได้หั้นนะ ตำข้าวปุ้นน่ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวโนนก็หากะมาแต่ซื้อข้าวปุ้นสบายดี
สบายดี
ได้สิละ
เนี่ย
อ่าเท่าไหร่นี่นะ
หกพัน
หกพันได้สองมัดเนาะ
มัดสองพัน
พออยู่ดอก อืม เออไป ไปดังไฟเนาะบัดนี้กะ โอเค เฮาสิไปดังไฟอยู่พี่ละพี่น้อง นี่ตาราง เออบิไดดังเทิงเลยเนาะนูน เด้เฮาสิมาดังไฟอยู่ตารางนี่เนาะพี่น้อง อืม อันนี้ก็แม่นเฮิรนโคให้เพิ่นเนาะ เฮิรนโคบ่อนกินข้าวเนาะพี่น้อง แล้วก็นึ่งข้าวนึ่งอยู่ตารางนี่ นึ่งตารางบ่นอน
ตาราง
เออ นั่นก็เฮิรนเยอะเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮิรนเยอะ เฮิรนน้องย่าน ไก่เพิ่นก็งามแท้ เป็ดหลายเนาะโน่นเนาะ อือ เป็ดหลายอหลีอลอนี่ นั่นน่ะพี่น้อง เป็ดให้เพิ่นก็ ตัวรุ่นน้อยก็มี น้ำเสือเอาได้ทันได้เนาะละทางพุ่นได้เนาะ สีอันแซ่อันนี้ก่อนสีแซ่ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาข้าวปุ้นออกมาแซ่น้ำเด้ พอดีจักเท่าไหร่อ่าสิบพันได้เนาะ
บหก มัดสามพัน
เออหกพัน พอกินอยู่ดอกตามลายผัดยันมันกินมีเมิด ตอนนี้เนาะพี่น้องสาวคำก็กำลังสิอันตักน้ำมาแช่ข้าวปุ้น เพราะว่าแช่ข้าวปุ้นถ้าเส้นมันอ่อนๆเราจั่งสิอันเอาไปโละเนาะพี่น้อง แช่น้ำก่อนจักหน่อย หม้อฟดก็จั่งสิเอาไปโละหั้นนะ ก็สิอันแช่ข้าวปุ้นไว้ก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำร้อนแล้วเราก็สิเอาไปโละเนาะ เราสิได้ต้มน้ำโละก่อนเนาะพี่น้องพอดีสองมัดเนาะเราซื้อกันมัดหนึ่งสามพันเอ๊ะเดี๋ยวมาสบายดีเอเอเอ้ยน้องเอก็มานำเนาะพี่น้องน้องเอก็มากินตำข้าวปุ้นมาลิ้นน้ำอายานเอ้ยโน่นมานี่ก็งานดื่มหาดื้อพี่น้องเอ้ยน้องเอเอเอ้ยเอเอ้ยไปไปเฮือนเล่นน้ำอายานไปน้ำอายานอยู่เทิงเด้อเด้อได้กันเนาะแซวๆน้ำก็ฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เราก็สิมาโละเลยเด้พี่น้องกำลังโละเนาะตอนนี้อดใจรออีกจักหน่อยก็ได้กินตำอืมอ่าผักเสริมเนาะนี่แม่สาวโนนเพิ่นปลูกผักเสริมเนาะพี่น้องงามอะไรกับเบมะควิดพี่น้องเอ้ยเครื่องปลูกหลายเฮือนสาวโนนมะม่วงขนาดมีแต่หมาเยอะๆแถวนี้เนาะมะม่วงมันเด้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ตอนนี้ที่เฮากะโละข้าวปุ้นสุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่ซ้อนเจอตักใส่ซ้ำมันเอ้ยนู่นมีเทาะเสือนั้นบ่
ฮะ
เย็นน้ำออกก่อนนะนะเย็นน้ำครับอันนี้ออกแล้วเราก็เทาะใส่ซ้ำหั่นแล้วเราก็ล้างอีกล้างน้ำเย็นเด้มันจังจับง่ายเด้ๆไปไปเฮ็ดอยู่พุ่นละนะไปเฮ็ดอยู่ทางพูนทางโอ่งพุ่นเด้ไปอันนั้นอยู่พุ่นแล้วเราก็มาเทาะใส่ซ้ำนี่แล้วก็เทาะน้ำเย็นเซ้อมื้อนี้เฮออันน้องสาวเฮ็ดเฮอกินพี่น้องเอ้ยมาลิ้นเฮินเพิ่นก็เลยชวนเพิ่นตำข้าวปุ้นอืมเทาะน้ำออกแล้วมันก็เย็นแล้วบัดนี้ อืมโอเคแหละโน่น ขึ้นตามเทิงเฮิรนบ่โน่น ขึ้นตามเทิงเฮิรนโคบ่ มันจังเคิงครบเนาะแถวนะ ขึ้นมาเฮิรนโคเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเล่นกับเป็นตะแพงแต่แท้ๆ ป้า
พ่อมัน
งามอีหลีนะพี่น้อง ฮะเสื้อจักหน่อยฮะเบิ่งเออเบิ่ง
น้อย หกน้อย พอบ่
หกโอ้โอเคแล้วยันเด็กพี่น้องเจอซ้ำนี้ ยันเด็กกินบ่ได้ เกลือเป็นโน่บ่บัดนี้
อืม
อืม
เออ
น้ำตาลเนาะ เฮือนโคเพิ่น ผักเทมเสื้อละโนน
ชื่ออะไร
มันน้อยๆเดี๋ยวบ่ปาดก็ได้ เสื้อมาเล่นบัดนี้กะ อืมเสื้อหมดโลดมันจังแซ่บส้มๆ เอามะนาวเสื้อเนาะบัดนี้กะ เด้
บ่มีหัวน้ำมะนาว
<laughs> มะนาวอันนี้เด้
อืมอืม
ได้แหละซ้ำนะ อันคัน มีคมแล้วเนาะเสื้อเปิ้มันนำ
และ
ให้แต่บ่ได้ดังไฟเทิงเนาะ
อืม
มีแต่เราล้างถ้วยเนาะอยู่เทิงเฮือน อืม บ่ล้างถ้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ บางเทื่อเพิ่นก็ขึ้นล้างอยู่เทิงเฮือนเด้ ตุ่มน้ำ อืม โอเคบ่ นี่เราก็เอาข้าวปุ้นเสิร์ฟเนาะพี่น้องเพราะว่าเราปรุงเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วเด้ อืม หลายเติบเนาะนุ่น
อืม
หกพันกีบซื้อกะ อืมจนจะเต็มครกพี่น้องเอ้ย ทำละกินเนาะ อ่ะตำเลย น้ำลายแตกแล้ว ซิมมึงดูบัดนี้แซ่บบ่หรือแนวใดบ่พอก็ตื่มต่ออีกตำต่อเป็นไดนูนแซ่บอยู่บ่
จัง
<laughs> เชื่อเกออีกใส่น้ำปลาบ่ชะนูนว่าจางพี่น้องเอ้ยบัดนี้เราสิมาใส่น้ำปลาอีกก่อนอืมโอเคแหละส่ำนั้นลุงกินอยู่หลุมบ่เอาก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เต็มถ้วยมาโน่นพอดีเนาะอืมพอดี เป็นตาแซ่บแท้ปะมาลองกินเสื้อกระโตกลง แล้วแล้วตำกับพี่น้องเอ้ยไปเด้อกินตำข้าวปุ้นน้ำเดียวเด้อพี่น้องกำลังสิลงกิน กินอยู่ลุ่มพุ่นละพี่น้องเอ้ยบ่อนเด็กน้อยอยู่พุ่นละไปไปน้องเอกินน้องเอเบิ่งน้องย่านมากินตำเด้อหมดไว้ก่อนเด้พี่น้องตำข้าวปุ้นเฮากะมาเด้อพี่น้องกินน้ำเดียวเด้อโอ้น้องเอสิกินก้อนหมูแล้วน้องเอหืมไปไปเอาเฮากินเด้อผู้น้องเอกินบ่น้องย่านหืมน้องย่านก็เอาโทรศัพท์แม่มาเล่นเลยนั่งมานี่บังกล้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องกินอันตำข้าวปุ้นเด้อวันนี้แล้วแล้วพากันกินแล้วกับเด็กๆมามาแซ่บอยู่กินน้องเอกินกินน้องเอกับบอเพชรเลยยิบเลย
อืม แซ่บบ่เอ
แซ่บเอ้ยน้องเอ้ย เธอเพชรบ่ แล้วจะเอาน้ำมา
คือน้ำ
อืม แซ่บบ่ละน้อย น้องย่านเพิ่นบ่กินพี่น้อง มาเยอะตามข้าวปุ้นเพิ่น น้องเอกินน้ำคุณน้องเอ เย็นได้บ่ละ
ยังเลย
เออเออเย็นเถอะไปเออนุ่นเย็นเถอะเด้อ
เผ็ดแล้ว
กินตำหุ่งนะเพชรมาเพชรอยู่เฮิน กินได้ แบบ ไปเรื่องงานเรื่องพี่กับ เพิ่นมักเรียนนำกินน้ำข้าวแล้วก็ได้
มากินตำบักหุ่ง อืม
ผู้นี้น่ะซื้อกิ๊กบ่ อืม น้องผู้สอนเนาะ เมื่อเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ เมื่อไทยอย่างอื้อ อมขวามันเพียงพัก อย่างมีบ่เนาะ
อืม
อยู่ก็ได้เนาะ
มาอยู่กับต่อฮะ อืม
เอ้าอีลาน่ะย่าละน้อยนะ
กินน้ำ
แซ่บอะไรเนาะ
อืม
กินให้มันหมดได้ถ้วยหนึ่ง
<laughs> จอมคิดกันแล้วก็ฮ้อน
แซ่บเนาะ แซ่บได้บ่กำมาคิดจนอยู่แต่หน้าบ่ <laughs> นิดมัน ยังมาพีละ อืม เส้นมันเยอะน้อยเนาะข้าวปุ้น
อืม
อืมข้าวปุ้นอยู่ชื่ออยู่ตลาดนะเส้นยืดแท้
อืม
ตัวกระบีบ
นี่แต่เส้นน้อย
ครับ
ปากจนแดงเลย <laughs> มันเผ็ด
เพชรบ่เลิกอะ เป็นได้แซ่บอยู่บ่บักลาเย็นย่าละละน้อยกินอีละ
กินแต่น้ำ
อืมตอนนี้สาวค่ำกับย่าแล้วเนาะยังแต่เด็กน้อยปะนี่พวกเด็กๆยังแซ่บอยู่แถวเพิ่นว่ะตอนนี้สาวค่ำกับสาวโนนกะย่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันยังแต่เด็กน้อยยังกินอยู่เนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลิ้นเฮิรนสาวโนนเนาะพี่น้องแล้วก็มากินตำข้าวปุ้นอยู่เฮิรนเพิ่นเลยนะพี่น้องก็มื้อนี้เพิ่นก็เลิกโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ก็สาวคำก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสาวคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย